บทเรียนที่ราคาแพงที่สุด คือการได้สติกลับคืนมา หลังจากวันนั้นที่กูได้เผชิญหน้ากับความจริงว่า กูเป็นแค่เหยื่อในเกมของเขา ความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาไม่ได้มีแค่ความโกรธ แต่มันคือความรู้สึกที่ต้องตั้งสติ มึงรู้ไหม การได้รู้ความจริงมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทันที แต่มันทำให้กูได้เริ่มต้นคิดอย่างมีเหตุผลมากขึ้น กูเริ่มหยุดโทษตัวเอง และมองเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากมุมมองของคนที่สาม กูเริ่มคุยกับคนในครอบครัว การบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มึงคิดดูสิ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังมีความสุขกับความรัก กลายเป็นคนที่ถูกหลอก ถูกใช้เป็นเครื่องมือ และยังต้องแบกรับปัญหาเรื่องเงินที่ตัวเองไม่ได้ก่อ มันน่าอายแค่ไหนวะ แต่กูตัดสินใจที่จะเปิดใจเล่าทุกอย่างให้ครอบครัวฟัง ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ไปจนถึงวันที่กูต้องไปขอร้องญาติให้ช่วยเขา กูไม่ปิดบังอะไรเลย และสิ่งที่กูได้รับกลับมาไม่ใช่การซ้ำเติม แต่เป็นการให้กำลังใจที่อบอุ่น พ่อแม่และพี่น้องของกูฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างตั้งใจ พวกเขาบอกกูว่า ไม่เป็นไรนะลูก มันคือบทเรียน พวกเขาให้คำปรึกษาว่าควรทำยังไงต่อดี ควรจะไปแจ้งความ หรือควรจะปรึกษาทนายความไหม มันเหมือนมีใครบางคนมาช่วยดึงกูขึ้นมาจากหลุมดำที่กูจมอยู่คนเดียว กูเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อีกครั้ง กูเริ่มเรียนรู้ ในระหว่างที่กูกำลังปรึกษาทนายความ และพยายามรวบรวมหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะเอาผิดกับเขา กูก็ได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญมาก ทนายความบอกกูว่า การไว้ใจไม่ใช่ความผิดครับ คำพูดนี้เหมือนระฆังที่ดังขึ้นมาในหัวของกู กูเคยคิดมาตลอดว่า การที่กูไว้ใจเขามากเกินไปคือความผิดพลาด แต่ทนายกลับบอกว่า ความรักและความไว้ใจคือพื้นฐานของความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการมองเห็นสัญญาณเตือน มึงเชื่อไหม คำพูดของทนายมันทำให้กูย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้ง กูเริ่มมองเห็นสัญญาณเตือนที่กูเคยปล่อยผ่าน ตอนที่เขาบอกว่าเครดิตเสีย แต่กูไม่ได้ถามต่อว่าเสียเพราะอะไร ตอนที่เขาขอสลับซิม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับคู่รักทั่วไป ตอนที่กูได้ยินคำว่าหนี้นอกระบบ แต่กูเลือกที่จะเชื่อในคำแก้ตัวของเขา ตอนที่เขาใช้คำพูดอ่อนโยน เชิงกดดัน ให้กูช่วยเขาในเรื่องเงิน ทุกอย่างมันคือสัญญาณเตือนที่กูมองข้ามไปเอง เพราะตอนนั้นความรักมันบังตา และความเชื่อใจมันปิดกั้นการมองเห็นความจริงของกูไว้ กูเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความผิดพลาดของกูไม่ใช่การไว้ใจ แต่เป็นการที่กูไม่กล้าตั้งคำถาม การที่กูไม่กล้ามองตรงไปที่ปัญหา และการที่กูเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากให้กูเชื่อ การได้ตั้งสติและมองเรื่องราวทั้งหมดจากมุมมองที่แตกต่างออกไป มันทำให้กูได้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต บทเรียนที่ว่า สติสำคัญกว่าความรัก ถ้าความรักนั้นมันถูกสร้างขึ้นมาบนการหลอกลวงและความเห็นแก่ตัว